สวัสดีครับ สบายกันดีอยู่หรือเปล่า กลับมาพบกันอีกแล้วในรายการมองโลกหลังไมค์ วันนี้เราชวนคุยเรื่องร้อนแต่เล่าเบาๆ ว่าด้วยตำแหน่งกับความสำเร็จที่บางครั้งมันหลอกเราเก่งมาก
ใช่เลยค่ะ สิ่งที่เราอยากได้บางทีมันอาจไม่ได้มาจากใจเราจริงๆ แต่เพราะกลัวการเปรียบเทียบกับคนอื่นมากกว่า
ครับ วันนี้เรามีเรื่องของพี่วันกับน้องนัทพนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้กำลังมีข่าวลือว่า บริษัทกำลังจะโปรโมทหัวหน้าทีมคนใหม่
พี่วานเองก็มีชื่ออยู่ในแคนดิเดต โดยคิดว่าทำงานมาตั้ง แปด ปีแล้ว ถึงเวลาต้องได้อะไรกลับมาบ้างแล้วล่ะ
ครับ น้องนัทเล่าให้ฟังว่า เห็นพี่วันทำงานมานานบ่นว่าเหนื่อยกับการประชุมแบบไม่รู้จบ ไหนจะต้องรับผิดชอบทีมอีก ถ้าได้ตำแหน่งนั้นขึ้นมาจริง ๆ พี่วันคงเหนื่อยน่าดู
พี่วันได้ยินก็นิ่งไปพักหนึ่ง แล้วบอกว่า มันก็เหนื่อยจริง แต่ไม่รู้สิ พี่รู้สึกว่าถ้าไม่ได้เป็นหัวหน้า คนจะคิดว่าพี่ไม่เก่ง หรือชีวิตพี่มันหยุดอยู่กับที่
นัทเลยถามโพล่งขึ้นไปว่า แล้วพี่เคยคิดไหม ว่าบางทีพี่ไม่ได้อยากเป็นหัวหน้าหรอก แค่อยากได้ภาพลักษณ์ของความสำเร็จ เพื่อไม่ให้คนอื่นด้อยค่าเท่านั้น
พี่วานยิ้มบางๆ แล้วพูดว่า แหม จี๊ดเลย เหมือนมานั่งอยู่ในใจพี่ จริงๆ แล้วพี่ก็ไม่ได้อยากเป็นหัวหน้าหรอก แต่พอเห็นคนอื่นวิ่ง พี่ก็กลัวแพ้ไง เลยวิ่งตาม
ครับ และนี่ก็เป็นจุดพีคของเรื่อง เพราะบางทีไอ้ความโลภมันก็ไม่ได้มาแบบตรงๆ อย่างเงิน ลาภยศสรรเสริญ แต่มันมาแบบนุ่มๆ แบบอยากได้สถานะ เพื่อพิสูจน์ว่าเรามีคุณค่าพอ ในพระพุทธศาสนาสอนไว้ว่า ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เพราะเมื่อเราคิดต้องได้ เราก็จะทุกข์เมื่อไม่ได้มา และถ้าได้ก็กลัวว่าจะเสียไป
ใช่ค่ะ ความอยากไม่ใช่เรื่องผิด แต่ถ้าเราไม่รู้เท่าทันมัน มันจะพาเราไปสร้างตัวตนจอมปลอมขึ้นมา ทำให้เราวิ่ง ทั้งที่เหนื่อย ทั้งที่ไม่แน่ใจว่าปลายทางใช่สิ่งที่เราต้องการจริงไหม
คืนนี้ใครที่กำลังเหนื่อยกับการแข่งขัน ลองถามใจดูว่า เราอยากได้จริง ๆ หรือแค่กลัวว่าถ้าไม่ได้ เราจะดูด้อยในสายตาคนอื่น
ค่ะ เพราะการรู้เท่าทันกิเลสไม่ได้แปลว่าเราต้องเลิกมีเป้าหมาย แต่หมายถึงเราจะเดินไปโดยไม่ให้เป้าหมายนั้นกลืนกินใจเรา ขอให้คืนนี้ทุกคนพักใจ แล้วพรุ่งนี้ค่อยลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่เรารู้สึกอยากจะทำมันจริงๆ ไม่ใช่อยากได้เพราะกลัวไม่มีค่า
พบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ